YouTube Creator Academy 101 ตอนที่ 39 หัวข้อ พัฒนาช่องความงาม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินว่า IT 25 ชั่วโมงผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาตะลุยข้อสอบ YouTube กันนะครับ เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวามือบนของคลิปนี้ จะมี playlist สอน How to Pro PC Series Facebook Series จัดเต็ม Line Official Account Series เกือบ 90 ตอนนะครับ YouTube Series แล้วก็โปรแกรมแต่งภาพตัดต่อวิดีโออีกมากมายเลยนะครับ โอเค ซึ่งบทนี้นะครับผมก็ได้จดหมายจบหลักสูตรแล้วนะครับนะ ถ้าทำข้อสอบจบนะฮะก็จะได้ใบมา ซึ่งต้องผ่าน 75% ขึ้นไปนั่นเอง โอเคนะครับ มาดูบทแรกกันดีกว่านะครับ เกี่ยวกับอะไรนะฮะ บทนี้นะครับจะแนะนำนะครับ การทำวิดีโอให้ดูโดดเด่นในยุคปัจจุบันนะครับ สามารถนำไปใช้งานได้ทุกแนวนั่นเองนะฮะ แต่จะเน้นกับแฟชั่นนะครับ และก็การแต่งตัวความงามต่างๆนะครับ วิธีการดูครับเนี่ย โอ้โห เอาไปใช้กับโซเชียลอื่นได้ด้วยนะครับทำผมสวยๆนะครับ เข้าไปดูได้นะครับนะสำหรับสาวๆที่กำลังหมดมุก <laughs> ไม่มีคลิปจะอัดนะครับ เข้ามาดูได้นะ แล้วก็จะมีบททดสอบเล็กๆน้อยๆนะครับ ประมาณ 3 ข้อนั่นเอง โอเค บทต่อมานะครับ บทที่ 2 นะฮะ จะเกี่ยวกับการแนะนำการหาเทรนด์ใหม่ๆ ที่เหมาะสมกับเทศกาลนั่นเอง ก็จะมีวิธีการเลือกนะครับ ตามนี้เลยนะ ถ้าใครเป็นสาย <laughs> คอสเพย์นะฮะเนี่ยนะ น่าจะคอสเพย์นะฮะนะครับ แล้วก็เลือกนะครับตามฤดูกาลนะครับ เทศกาลต่างๆนะฮะ แล้วก็การ co ครับ collab นะครับ กับเพื่อนๆเรานะครับ ตามช่องต่างๆ นั่นเอง โอเค <laughs> ดูแล้วตลกดีเนาะ โอเค ข้างล่างนะครับ ก็จะมีบททดสอบเล็กๆ น้อยๆ ประมาณ 3 ข้อนะครับ ต่อมาบทที่ 3 คืออะไร บทที่ 3 นะครับ จะแนะนำการพูดเชิญชวนนะครับ ให้มากดการ์ดกด end screen ของเรานั่นเองนะฮะ ก็จะมีนะครับ เข้าไปดูได้นะ วิธีการพูดนะครับนะจ๊ะ แล้วก็จะมีคำถามประมาณ 3 ข้อนะครับ ก็จบนะครับสำหรับบทนี้ก็มาดูบทที่ 4 นะครับ บทที่ 4 คืออะไรบ้าง บทที่ 4 คือการแนะนำนะครับ การมีส่วนร่วมกับ FC หรือคนที่มาติดตามช่องเรานั่นเองนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ นี่ครับเข้าไปคอมเมนต์เขาบ้างนะไม่ใช่ทำทำทำนะครับเราไม่ตอบเขานะฮะ แล้วก็จะมีนะบททดสอบหลัง นะครับ การเรียนรู้นะครับ3ข้อนั่นเอง โอเค เมื่อทำหมดทุกอย่างแล้วนะครับ มาถึง การสอบใหญ่นะครับของบทนี้ถ้าสอบจบก็จะได้ จดหมายจบหลักสูตรนั่นเองโอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็ สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ